ครับนักศึกษาไปทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เป็น อี พี สอง นะครับ ที่จะมาสอนวิธีการลงทะเบียนเรียนออนไลน์ สำหรับนักศึกษานะครับ หลายคนอาจจะได้ลงไปแล้วนะอาจจะได้คำแนะนำจากรุ่นพี่นะครับ หรือนักศึกษาที่ซิ่วมาก็อาจจะลงทะเบียนเรียนไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับ แต่สำหรับใครหลายคนที่ยังไม่ได้ทำการลงทะเบียนเรียนนะครับ ซึ่งพรุ่งนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ ก็สามารถเริ่มลงทะเบียนได้เลยนะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสำหรับนักศึกษาภาคปกตินะครับ ส่วนนักศึกษาภาคกสปนะครับ หลังจากที่รายงานตัวแล้วนะครับ เราจะเปิดทำการระบบให้ลงทะเบียนเรียนจนไปถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งจะใช้ระบบลงทะเบียนเหมือนกับนักศึกษาภาคปกตินะครับ วิธีการนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับ ใครที่ใช้โน้ตบุ๊กหรือเครื่องคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนนะครับ ก็ต้องเลือก นะครับ เลือกไปที่ Google นะครับ เข้า Google ไปของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะครับ เราเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วาย อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะครับ ที่จะเข้าสู่กระบวนการของการลงทะเบียนเรียนนะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ ซึ่ง เว็บไซต์ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ที่เราสามารถติดตามหรือได้ชมกันนะครับ ว่ามีกิจกรรมอะไรที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาดำเนินการบ้างนะครับ เราเลื่อนลงไปข้างล่างเลยนะครับ ไปที่ระบบบริการการศึกษานะครับ คลิกเข้าไปเลย และมันจะเข้าสู่หน้าต่างของ ระบบการลงทะเบียนเรียนนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ระบบการลงทะเบียนเรียน อยากจะให้นักศึกษานะครับ ลองดูข่าวประกาศต่างๆ ที่บางที่ทางกองบริการศึกษาได้ทำการประกาศ อย่างเช่นในเรื่องของปฏิทินวิชาการนะครับ ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกสาม เราสามารถเข้าไปดูนะครับ กิจกรรมต่างๆ ที่จะต้องดำเนินการในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีอะไรบ้าง ตอนนี้ตอนนี้คือในระบบจะแยกส่วนของภาคปกติและภาคกสปปนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ นะครับ นี่คือปฏิทินวิชาการสำหรับนักศึกษาภาคปกตินะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งในปีการ จะมีกิจกรรมบอกไว้นะครับว่าเปิดเรียนเมื่อไหร่นะครับภาคเรียนที่หนึ่งภาคเรียนที่สองนะครับ รวมถึง กิจกรรมต่างๆนะครับ สามารถที่เข้าไปศึกษาข้อมูลได้เลย เช่นวันการสอบมิดเทอมเมื่อไหร่ สอบ final เมื่อไหร่นะครับ ปิดภาคเรียนเมื่อไหร่นะนะครับ หรือจะมีวันหยุดวันไหนบ้างนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ ดาวน์โหลดแล้วก็เก็บเอาไว้ได้นะครับ เมื่อเราดูข่าวประกาศแล้วนะครับ เข้าสู่ระบบเลยครับ กดที่เข้าสู่ระบบ รหัสประจำตัวก็คือรหัสนักศึกษาประจำตัวที่ให้หลังจากที่ได้รับการรายงานตัวแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเป็นนักศึกษาปกติจะขึ้นต้นด้วย สี่ ศูนย์ นะ ถ้าเกิดเป็นนักศึกษาเทียบโอนจะขึ้นต้นด้วย หนึ่งศูนย์ นะครับ สี่ศูนย์หกสาม ปีที่เข้าตามด้วย รหัส สาขาที่เรา ศึกษาอยู่นะครับ รหัสผ่านให้ใช้เป็นเลข สิบสาม หลักครับ บัตรประชาชนนะครับ ใส่ไปเลย สิบสาม หลักนะครับ พยายามเก็บรหัสผ่านอย่าให้ใครรู้นะครับ เพราะเพื่อป้องกันการ ถูกกลั่นแกล้งนะครับ ที่ผ่านมาเราเคยเจอว่านักศึกษาเข้าชั้นเรียนลงทะเบียนเรียบร้อยและสุดท้ายไม่มีรายชื่อเข้าสอบเนื่องจากถูกเพื่อนแกล้งถอนรายวิชาออกไปทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วรหัสผ่านก็สามารถที่เก็บเอาไว้อย่าบอกเพื่อน เราสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้ด้วยนะครับ ตรงที่ เปลี่ยนรหัสผ่านอยากจะเปลี่ยนอะไรแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็ไปสร้างรหัสผ่านใหม่ ในหน้าตาของระบบลงทะเบียน ลงทะเบียนนะครับเนี่ยนะครับจะมี ให้เราได้ ได้ดูอะไรหลายๆอย่างนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของตารางเรียน ในเรื่องของผลการศึกษานะครับ เมื่อทำการลงทะเบียนเรียนนะครับ สามารถตรวจสอบสิ่งต่างๆได้นะครับ เราเห็นปุ่มลงทะเบียนไหมครับให้เลือกลงทะเบียนเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นเงื่อนไขของการลงทะเบียนนะแปดข้อสามารถอ่านได้ เลือกลงทะเบียนครับ พอมาถึงหน้า หน้าต่างตรงนี้นะครับ จะถามว่ารายวิชาที่ต้องการลงทะเบียนคือวิชาอะไร หลายคนไม่รู้หรอกครับว่าคือวิชาอะไร แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ สาขาวิชาได้จัดแพ็กเกจเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการดึงรายวิชาจากแผนออกมานะครับ พอดึงรายวิชาจากแผน จะมีรายวิชาปรากฏอยู่นะครับจำนวนหน่วยกิตที่ลงในเทอม หนึ่งทับสองห้าหกสาม จำนวน ยี่สิบเอ็ด หน่วยกิต ซึ่งแต่ละเทอมแต่ละภาคการศึกษานะครับ ก็มีจำนวนหน่วยกิตที่แตกต่างกันไปนะครับ และแต่ละสาขาวิชาก็ มีหน่วยกิตที่แตกต่างกันไป ไม่จำเป็นว่าจะต้องครบ ยี่สิบสอง หน่วยกิตนะครับ เมื่อดึงรายวิชาออกมาแล้วนะครับ สถานะการชำระเงินนะครับ น้องๆชำระเงินค่าเทอมแล้วใช่ไหมครับอ พอเทอมถัดไปเวลาเราลงทะเบียนเรียนนะครับ ให้กดคำว่าผ่อนผันการชำระเงิน นะครับ แต่ถามว่าถ้ากดชำระเงินได้ไหม ได้ครับ กดอะไรก็ได้สองอย่าง แต่ แต่ส่วนใหญ่แล้วอยากจะให้ติ๊กคำว่าผ่อนผันการชำระเงินดีกว่านะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ กดบันทึกหนึ่งครั้งนะครับ และทางซ้ายนะครับก็จะเป็น ให้กด ปุ่มยืนยันการลงทะเบียนนะครับ กดไปเลยครับ อ่ะถอยกลับนิดนึงนะฮะการลงทะเบียนเรียนนะครับถ้าเกิดว่านักศึกษาขึ้นชั้นปีที่สอง หรือชั้นปีที่สามนะครับจะกำหนดให้นักศึกษาทำการเลือกเสรีนะครับวิชาเลือกเสรีซึ่งเป็นวิชาอะไรก็ได้ที่เราต้องการเรียนของคณะไหนก็ได้นะครับเมื่อขึ้นชั้นปีที่สองและปีที่สามนะครับจะกำหนดให้นักศึกษาทุกคนเลือกเสรีนะครับเราก็ใส่รหัสที่เป็นเลือกเสรีเข้าไปได้นะครับเช่นสมมุติว่าเราอยากจะเรียน ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสามศูนย์นี่นี่สมมตินะครับเราติ๊กเข้าไปแล้วก็จะมีรายวิชาที่ ที่เราต้องการนะครับไอ้ตรงคำว่าเลือกมันจะมี รูปตะกร้าให้เราเราก็คลิกที่รูปตะกร้าเข้าไป ก็ถือว่าเป็นการเลือกตรงนี้ข้างบนจะขึ้นเป็นเพิ่มวิชานะครับ เราก็ กดยืนยันได้เลยนะ เราเลือกปุ่มยืนยันการลงทะเบียนนะครับ ตรงนี้จะบอกเผื่อไว้เมื่ออยู่ชั้นปีสองที่สามนะครับจะต้องทำการเลือกเสรี จะเลือกโดยใส่รหัสวิชาที่ต้องการตรงที่คำว่าระบุรหัสวิชานะครับก็เลือกเข้าไปนะครับแต่ชั้นปีที่หนึ่งยังไม่ได้เจอเลือกเสรีเพราะฉะนั้นแล้วชั้นปีที่หนึ่งก็แค่ดึงรายวิชาออกมานะครับ ในการลงทะเบียนเรียนนะครับถ้าหากว่าดึงมาแล้วรายวิชาขึ้นว่าจำนวนรับนักศึกษาเต็มหรือขึ้นว่าตารางเรียนซ้อนกันตรงนี้ก็จะไม่สามารถยืนยันการลงทะเบียนเรียนได้ให้ติดต่อที่ช่องหมายเลขหนึ่งนะครับเพื่อแจ้งแจ้งเจ้าหน้าที่นะเพื่อทำการแก้ไขแต่ถ้าเกิดว่าดึงมาแล้วนะครับไม่มีอะไร ติดเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ก็สามารถทำการยืนยันได้เลยนะกดยืนยันเลยครับ ยืนยันการลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งครับ พอเรายืนยันไปแล้วนะครับระบบก็จะบอกว่าระบบทำการสำเร็จนะครับนั่นหมายความว่าเราลงทะเบียนสำเร็จแล้วครับให้กดคำว่าผลการลงทะเบียนเพื่อไปตรวจสอบรายวิชานี่คือรายวิชาที่ เราดึงจากแผนออกมาและยืนยันนะครับถ้าเกิดว่าเข้าไปตรวจสอบที่ผลการลงทะเบียนแล้วนะครับเข้าไปแล้วมันไม่ปรากฏรายวิชาเหล่านี้ ในพื้นที่สีเขียวนะครับ ต้องพึงเลยว่าต้องพึงระวังเลยว่าอาจจะลงทะเบียนยังไม่สมบูรณ์หรือยืนยันยังไม่ผ่านก็ต้องถอยกลับไปนะครับไปดูว่าเรายังเราติดเงื่อนไขอะไรนะครับ อ่าถ้าขึ้นแบบนี้ถือว่าลงผ่านแล้วนะครับ เมื่อลงผ่านแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปคือให้ไปตรวจสอบตารางเรียนครับตารางเรียนเราสามารถปริ้นออกมาได้นะครับพอเราเข้าสู่ตารางเรียนเนี่ยมันจะขึ้นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหก สิบสอง นะ อย่าเพิ่งตกใจว่าอ้าวลงไปแล้วทำไมไม่มีข้อมูลอะไรนะครับ ให้เปลี่ยนปีพศตรงนี้นะครับ เป็นปี หกสาม อ่านะครับ เราจะเห็นว่าตารางเรียนขึ้นมาแล้วนะครับ ทุกรายวิชา เราลองดูเช็คดูนะครับ ว่ามันขึ้นครบทุกรายวิชาที่ลงทะเบียนหรือเปล่า ถ้าไม่ครบนะครับ ขาดวิชาใดวิชาหนึ่ง หรือเอ่อเกิดพื้นที่สีแดงซับซ้อนกันตรงนี้ถือว่าตารางเรียนอาจจะชน ก็ต้องรีบแจ้งที่ช่องหมายเลขหนึ่งที่งานจัดการศึกษานะครับกองบริการศึกษาก็จะทำการตรวจสอบและแก้ไขต่อไปนะครับ ตรงที่พิมพ์ตารางเรียนตรงนี้ก็จะเป็น การพิมพ์ตารางเรียนและตารางสอบที่สามารถปริ้นออกมาได้นะครับ เก็บเอาไว้นะครับ นี่คือหน้าตาของตารางเรียนนะครับ เราปริ้นออกมาได้เลยไปย่อส่วนก็ได้นะครับ เพื่อไว้พก พาไปไหน นะครับ พกพาไปไหนก็ได้นะครับ ถ้าเราไปย่อส่วนแล้วก็เคลือบเก็บเอาไว้ เมื่อถึงเวลาสอบ final แค่สอบ final ตารางสอบ final ก็จะออกมาในช่องนี้นะครับ Examination นะครับ ก็จะบอกวันสอบห้องสอบเวลาสอบนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้จัดตาราง เดี๋ยวจะจัดแล้วสามารถตรวจสอบเช็คได้ในประมาณเดือนหน้านะครับ อันนี้สามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ได้เลย นะครับ นี่คือการ ดูตารางเรียนหรือตารางสอบ นะครับ หรือเมื่อเราสอบเสร็จแล้วนะประมาณ เจ็ด วันถึง สิบ วัน เกรดก็จะออกครับ เราสามารถตรวจสอบได้ที่ผลการศึกษาช่องเกรดนะครับ เช่นเราได้ A ได้ B ได้ C วิชาอะไร มันก็จะแสดงให้เราได้เห็นเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็ แสดงให้เราเห็นเช่นเดียวกันนะครับ ว่างๆก็ลองศึกษาดูนะครับ สามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะนะครับ นี่คือวิธีการลงทะเบียนเรียน อีกนิดนึงนะครับ ถ้าหมอถ้าระบบบอกว่ามียอดเงินค้างชำระ เราสามารถเข้าไปดูได้เลย ภาระค่าใช้จ่ายนะครับ อย่าเพิ่งตกใจว่าเราชำระเงินผ่านธนาคารไปแล้ว แต่ทำไมยังมียอดค้างจ่ายอยู่นะครับสำหรับใครที่จ่ายค่าเทอมไปแล้วก็ต้องรอให้ทางธนาคารเคลียร์กับทางมหาวิทยาลัยก่อนนะครับ ถึงจะตัดระบบตรงนี้ไป และเมื่อนักศึกษานะครับจ่ายค่าเทอมไปแล้ว แล้วบอกว่า ต้องการกู้กยศนะครับ เราก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันก็รอฟังข่าวจากเพจงานกยศนะครับว่าเขาเรียกประชุมวันไหนและเข้าไปดำเนินการกยศเมื่อไหร่ เมื่อกยศอนุมัตินะครับ ตรงนี้ค่าเทอมที่เราจ่ายไปก็จะได้รับคืนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งภาคการศึกษาจะได้รับเงินคืนเมื่ออยู่ ภาคเรียนที่สองนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็นะครับลองลองศึกษาดูแล้วถือว่าไม่น่าจะยากไปสำหรับวิธีการลงทะเบียนเรียน การลงทะเบียนเรียนนี้ใช้ไปจนถึง เราสำเร็จการศึกษานะครับ ทุกภาคการศึกษาอย่างที่บอกว่าทุกคนจะต้องทำการลงทะเบียนเรียนก่อนเปิดภาคการศึกษานั้นๆนะครับ เน้นย้ำนะครับว่าต้องลงทะเบียนเรียนทุกคนนะครับ ใครไม่ลงทะเบียนเรียนในเทอมไหนก็จะต้องถูกละพักการเรียนในเทอมนั้นไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่ใน คลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ